เฮียบอยโพสต์ภาพน้องวันใหม่พร้อมแคปชั่น ไอ้เต้าก้อน เป็นน้องสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์ที่มีคุณแม่และบรรดาเฮียๆคอยดูแลคอยสอนน้องและคอยเล่นกับน้อง บอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ซึ่งบรรดาเฮียๆก็มักจะแชร์เรื่องราว ความน่ารักของน้องวันใหม่ออกมาให้แฟนคลับได้ยิ้มตามกันอยู่เสมอ โดยล่าสุดเฮียบอยได้โพสต์ภาพน้องวันใหม่พร้อมแคปชั่น ไอ้เต้าก้อน โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า หลงรักตรงก้อนๆนี่ล่ะ แต่ตอนนี้สวยมาก รูปนี้น้องหน้าเหมือนคุณแม่ เฮียบอย เฮียหน่อง เฮียพัด เหมือนทุกคนเลยค่ะ วันใหม่น่ารักจังเลยค่ะ รักเด็กน้อยวันใหม่ ตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลย น่ารัก คิดถึงเต้าก้อนโมย น่ารักที่สุดค่ะ น้องวันใหม่ ตอนเห็นครั้งแรกนึกว่าอาตี แต่กลายเป็นอาหมวยแสนสวยของพวกเฮีย เต้าก้อนในวันนั้น เป็นเด็กน้อยน่ารักแสนสวยในวันนี้